สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกแล้วนะครับ เรารู้จัก Royal Ballet of Cambodia กันไหมครับ บางคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะมันเป็นเรื่องราวของเขมร แต่เมื่อมีสมาชิกท่านหนึ่ง ได้นำรายละเอียดเกี่ยวกับ Royal Ballet ของเขมรมาเผยแพร่ในเพจ Amazing World Culture Club V3 ทำให้รู้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของเขมรมาตั้งแต่ปี 2008 หรือพศ 2551 แต่ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ข้อมูลที่สมาชิกท่านนี้เขานำมาเผยแพร่ ว่ามีวรรณกรรมไทยบางเรื่องที่ไปเป็นส่วนประกอบของ Royal Ballet ของเขมร บางคนอาจจะประหลาดใจนะครับเมื่อได้ทราบข้อมูลเรื่องนี้สำหรับ Royal Ballet ของเขมรเนี่ยเท่าที่ดูตามคลิปวิดีโอ ที่มีการเผยแพร่ออกมา จะคล้ายกันกับรำไทยมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายเครื่องประดับดนตรีที่เป็นมโหรีประกอบท่าไล่ลำ มีการขับร้องเป็นทำนองประกอบท่ารำ มีการรำอัปสรา และก็มีบางส่วนบางตอนจากการแสดงโขนเขมร และหากเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Unesco ยังมีการเต้นระบำพื้นเมือง จากพื้นที่ต่างๆ ซึ่งแสดงให้เห็นวัฒนธรรมท้องถิ่น วิถีชีวิตของชาวเขมรที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ รวมอยู่ในหัวข้อ Royal Ballet of Cambodia หรือ Khmer Classical Dance หรือพูดง่ายๆว่าการไล่ลำระบำโบราณของเขมรเขานั่นเองครับสำหรับวรรณกรรมไทยที่ได้รับเกียรติเป็นส่วนประกอบอยู่ใน Royal Ballet of Cambodia จากข้อมูลที่เผยแพร่ออกมา ได้แก่พระสุทนมโนรามาจากบทละครนอกไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งมาตั้งแต่สมัยอยุธยา มีที่มาจากสุทนชาดกในปัญญาสชาดกแต่งโดยภิกษุชาวเชียงใหม่ ประมาณปีพศ 2000 ถึง 2200 วรรณกรรมเรื่องต่อไปคือสังทอง เป็นบทละครนอกเป็นพระราชนิพนธ์โดยในหลวงรัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีที่มาจากสุวรรณสังชาดกในปัญญาสชาดกที่แต่งโดยพระภิกษุชาวเชียงใหม่ราวปีพุทธศักราช 2000 ถึง 2200 วรรณกรรมเรื่องต่อไปคือทิพย์สังวาลเป็นหนังสือที่อ่านเล่นในสมัยรัชกาลที่ 5 วรรณกรรมเรื่องต่อไปทินวงศ์เป็นนิทานพื้นบ้านทางภาคกลางของประเทศไทย เรื่องต่อไปคือสังสินชัยเป็นวรรณกรรมไทยอีสานลาวแต่งโดยท้าวปางคำเจ้าเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานปัจจุบันคือจังหวัดหนองบัวลำพูแต่งในราวปีพุทธศักราช 2192 วรรณกรรมเรื่องต่อไปอุณรุตพระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในหลวงรัชกาลที่ 1มีที่มาจากอนิรุทธคำฉันในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้รับอิทธิพลจากอนิรุทธในวิษณุปุราณะหริวงศ์ปุราณะและภควัตปุราณะวรรณกรรมเรื่องต่อไปจันทโครบแต่งโดยสุนทรภู่เป็นนิทานพื้นบ้านทางภาคกลางของประเทศไทยแต่ก็มีนักวิชาการบางท่านสันนิษฐานกันว่าอาจจะเป็นสำนวนการแต่งของกวีท่านอื่นวรรณกรรมเรื่องต่อไปกากีแต่งโดยเจ้าพระยาพระคลังหน ซึ่งมาจากกากาติชาดก สุสันทีชาดก และกุณาลชาดก และวรรณกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่สมาชิกท่านนี้เขาได้ให้ข้อมูลไว้ก็คือเรื่องไกรทอง ไกรทองเป็นตำนานพื้นบ้านของจังหวัดพิจิตรที่มีบทละครนอกเป็นพระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในหลวงรัชกาลที่2ไกรทองได้รับความนิยมมากเนื่องจากมีชื่อสถานที่จริงที่สอดคล้องกับตัวละครในเนื้อเรื่องและยังมีการแสดงโขนจากรามเกียรติ์บางช่วงบางตอนบางท่านอาจจะไม่เคยทราบเรื่องราวนี้มาก่อนเลยก็ได้นะครับว่าวรรณกรรมไทยบางเรื่องไปเป็นส่วนหนึ่งไปเป็นส่วนประกอบของ Royal Ballet ของเขมรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จาก Unesco มา 15-16 ปีแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากที่สมาชิกท่านหนึ่งในเพจ Amazing World Culture Club V3 ได้นำมาเผยแพร่เดี๋ยวจะวางลิงก์ให้เข้าไปติดตามกันนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดเป็นข่าวคราวข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางวัฒนธรรมของเราครับรับชมคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมแชร์มุมมองกันได้เลยขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปบ้างกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับและก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ